สวัสดีครับสวัสดี FC Eka Channel ทุกท่านครับวันนี้เรากลับมาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้มีอยู่ 3 ประเด็นครับ เรื่องแรกครับเห็นว่าตอนนี้เจอร์เกนคล็อปรอที่จะถกอนาคตกับทางจินี่ ไวนัลดุมครับว่ากันว่าจะมีการคุยกันในวันนี้นะครับ ส่วนเรื่องที่ 2 ครับเกี่ยวกับสเปอร์ ตอนนี้มีหลายเสียงนะครับที่ออกมาเชียร์โชเซ่ มูรินโญ่กับทีมงานฝ่ายบริหารและก็ทีมงานฝ่ายการจัดการในเรื่องของตลาดซื้อขายให้ไปคว้าตัวแกเรตเบล กลับคืนเล้าไก่ให้ได้นะครับ แล้วก็เรื่องที่ 3 ครับเกี่ยวกับเชลซี ตอนนี้ก็มีกระแสข่าวทั้ง 2 ด้านนะครับ บอกว่าเชลซีเองก็ล้มเลิกความตั้งใจในการคว้าตัวเดแคลน ไรซ์เนื่องจากค่าตัวแพงในขณะเดียวกันก็มีอีกฝั่งหนึ่งที่บอกว่าเฮ้ยถ้ามันมีโอกาสในซัมเมอร์นี้เนี่ยถ้าคุณเงินเหลือเนี่ยคุณไปเอามาได้เลย เพราะมันจะทำให้คุณกลายเป็นหนึ่งทีมที่กลับมามีลุ้นแชมป์ได้อย่างเต็มตัวชัวร์ๆนะครับเดี๋ยวเราจะว่ากันในเรื่องนี้นะฮะฟังกันจบแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเช่นเคยครับใครที่ยังไม่เคยกด subscribe ติดกระดิ่งยังไงก็รบกวนกดติดตามช่องทาง Eka Channel ด้วยนะครับเรื่องแรกกันก่อนนะฮะเป็นการรายงานข่าวจาก Independent ซึ่งเป็นสื่อระดับชั้นนำของประเทศอังกฤษครับเขารายงานว่าตอนนี้เจอร์เกนคล็อปเตรียมที่จะหารือกับทางจินี่ วานาดุมครับกองกลางชาวดัชของทีมเกี่ยวกับอนาคตของตัวนักเตะเองครับที่ยังคลุมเครืออยู่ในขณะนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปหรือว่าจะอยู่จะย้ายหรือเปล่าหลังจากที่มีบาร์เซโลนาให้ความสนใจนะครับแต่ยังไม่ชัดเจนแบบ 100% สักทีซึ่งการคุยของคล็อปกับทางจินี่ วานาดุมเนี่ยจะมีการเริ่มต้นหลังจากที่จินี่ วานาดุมเองกลับมารายงานตัวกับสโมสรแล้วนะครับหลังจากที่เสร็จศึกภารกิจทีมชาติไปจะมีการคุยว่าจะเอายังไงสำหรับอนาคตของปีหน้านะครับจะอยู่ต่อกับทีมไหมถ้าอยู่ต่อพวกเราก็อ้าแขนรับนะในขณะที่ ถ้าคุณอยากย้าย คุณก็สามารถย้ายได้ทันทีก็ไปคุยกับทางโรนัลด์คูมันให้มาเอาตัวไปสักทีหนึ่งมันจะได้มีความชัดเจนในแผนกองกลางของทีมครับซึ่งแน่นอนครับในคลิปก่อนหน้านี้ผมก็มีการรายงานว่าตอนนี้เนี่ยทางโรนัลด์คูมันนะครับก็ยังคงยึดมั่นกับตัววาเลดุมที่อยากจะคว้าตัวไปร่วมทีมไปยืนเคียงข้างเฟรงกี้เดยองเป็นอีกหนึ่งแผงมิดฟิลด์ชุดใหม่ของบาร์เซโลนาครับอย่างไรก็ตามครับทางบาร์ซ่าเองนำโดยบอร์ดบริหารชุดนี้ก็ลงมาล้วงลูกนะครับออกมาท้าทายอำนาจของโรนัลด์คูมันบอกว่าเฮ้ยไอ้จินี่ วานาดุมเนี่ยไม่ต้องไปเอาหรอกถ้าจะเอาคนอายุใกล้กันอายุวัยเดียวกันเนี่ยแนะนำเลยเตียโก้กันตาร่าที่มีโอกาสย้ายทีมในตลาดรอบนี้แล้วตีโก้กันตาร่าเนี่ยเป็นเด็กลูกหม้อด้วยแล้วเซนส์บอลยอดเยี่ยมเป็นนักเตะระดับ world class แต่คูมันบอกว่าไม่ได้ ถ้าคุณจะให้ผมเป็นกุนซือเนี่ยมันต้องเป็นจินี่ วานาดุมคนเดียวเท่านั้น เรื่องนี้แหละครับที่จะทำให้คล็อปอาจจะต้องมานั่งคุยกับจินี่ ไวนาดุมแบบตัวต่อตัว เห็นว่าไวนาดุมเนี่ยจะกลับมารายงานตัวกับสโมสรครับในวันนี้ และเชื่อกันว่าสถานการณ์ที่ลิเวอร์พูลต้องการจะให้มันจบลงเนี่ยก็คือการรั้งตัวจินี่ ไวนาดุมอยู่กับทีมต่อไปอีก1ฤดูกาลครับ ยอมที่จะเสียฟรีในซัมเมอร์รอบหน้าครับและจะเป็นการ เลือกที่จะขายกองกลางตัวอื่นที่ไม่ใช่จินี่ ไวนาดุมครับโดยที่จะเป็นพวกมาโก กรูดิช ที่ตกเป็นข่าวนะครับแล้วก็น่าจะได้ค่าตัวประมาณสัก18ล้านปอนด์มีแฮร์รี่วิลสันนะครับที่น่าจะได้ตัวประมาณสัก15ล้านปอนด์และถ้าขายได้เสร็จสับได้เงินสักก้อนหนึ่ง 30-40 ล้าน ก็จะเอาเงินส่วนนั้นไปซื้อตัวเตียโก อากันตาร่า ดาวเตะจากบาเยิร์นมาร่วมทีมโดยที่จะต้องผนึกกำลังกับทางด้านของจินี่ วานาดุมเองฟาบินโยแล้วก็ทางด้านของ จอร์แดนเฮเดอร์สันด้วยหลังจากที่มีข่าวนะครับว่าเจนคล็อปยืนกรานค่อนข้างชัดแล้วนะครับว่าเซนเตอร์ในตลาดรอบนี้จะไม่มีการซื้อนั่นหมายความว่าฟาบินโยเองจะขยับจากตรงกลางมายืนเป็นเซนเตอร์ในยามจำเป็นและตรงนั้นเนี่ยมีพื้นที่ว่างอยู่เขาก็ต้องการให้จินี่ วานาดุมเองอยู่กับทีมต่อไปส่วนจะไปซื้อเซนเตอร์เอาไว้รอบหน้าถ้ามีโอกาสซื้อและเจอคนที่ใช่ซื้อทันทีทีนี้ไอ้ตำแหน่งของฟาบินโยเนี่ย มันก็จะเป็นตำแหน่งที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันเล่นได้จีนี่ วานาดุมก็เล่นได้รวมไปถึงเตียโก้ อากันตาร่าก็เล่นได้เช่นกัน ดังนั้นจับตาดูให้ดีครับวันนี้คล็อปจะมีการคุยกับจินี่ วานาดุมถึงอนาคตข้างหน้าและเขาจะมีการพูดว่าอยากจะให้วานาดุมอยู่ต่อกับทีมต่อไปส่วนจะย้ายออกไปนั้นเดี๋ยวรอเซ็นฟรี คุณเชิญได้เลยนะครับดังนั้นจับตาสถานการณ์ตรงนี้เอาไว้ให้ดีผมเชื่อว่าถ้าทางออกมันเป็นแบบนี้แฟนเดอะคอปหลายๆคนก็คงจะรับกันได้นะครับโดยที่วานาดุมอยู่ต่อเตียโก้ อัลคันตาร่าเข้ามา ผนึกกำลังร่วมกับตัวผู้เล่นคนอื่นๆรวมไปถึงพวกดาวรุ่งอย่างเคอร์ซิสโจนด้วย นะครับโอเคนั่นคือเรื่องแรกของลิเวอร์พูลครับเรื่องที่2นะครับเป็นในเคสของแกเรตเบลครับณวันนี้มีข่าวที่จะย้ายกลับมาอยู่ในเวทีพรีเมียร์ลีกครับหลังจากที่แน่นอนครับเขาไม่ได้เป็นตัวเลือกในแผนการสร้างทีมของซีเนดีน ซีดานครับเรียกได้ว่า2คนนี้เนี่ยโอ้โหเดินเส้นขนานกันเลยนะครับไม่มีทางที่จะไปหันหน้าคุยกันจูบปากกันซึ่งกันและกันไม่มีครับดังนั้นในตลาดรอบนี้ที่ยังไม่ปิดตัวลงเนี่ย แกเรตเบลเองก็มองหาเส้นทางใหม่นะครับมองหาอนาคตใหม่แต่ไม่รู้ว่าจะอยู่ที่ไหนแต่ทางสื่ออังกฤษคาดกันว่าแกเรตเบลอยากจะกลับมาเล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งตอนนี้มันก็มีข่าวกับทางด้านของแมนยูข่าวกับสเปอร์แต่ณเวลานี้นะครับทางสื่ออังกฤษเนี่ยก็ไปโฟกัสกันที่ว่า ถ้าจะให้แกเรตเบลกลับมาอยู่ที่พรีเมียร์ลีกทีมนั้นมีโอกาสสูงนะครับที่อาจจะเป็นสเปอร์ถ้าสเปอร์มีการคุยกับทางด้านของเรอัลมาดริดคุยกับทางด้านของแกเรตเบลทั้งเรื่องของค่าตัว หรือเรื่องของค่าเหนื่อยก็ได้หรือถ้าไม่มีค่าตัวอาจจะย้ายฟรีแต่ค่าเหนื่อยก็ต้องคุยกันให้ลงตัวกับแกเรตเบลนะครับเพราะว่าแกเรตเบลเองครับรับค่าเหนื่อยค่อนข้างแพงเลยอยู่ที่ราวๆ 600,000 ปอนด์ต่อ week ซึ่ง ไม่มีทางเลยนะครับที่สเปอร์จะไปจ่ายในราคานั้น แต่มันก็มีข่าวอีกแหล่งหนึ่งเหมือนกันที่บอกว่าแกเรตเบลเองนะครับก็พร้อมที่จะหั่นค่าเหนื่อยตัวเองลงมาประมาณ 50% จาก 600,000 เหลือประมาณ 300,000 ตรงนี้ก็ต้องมาวัดใจทางด้านของสเปอร์ดูครับเพราะว่า 300,000 ปอนด์ต่อ week ก็ถือว่าเป็นเพดานค่าเหนื่อยที่มันสูงมากๆของทางฝั่งสเปอร์เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนักเตะสเปอร์เนี่ยจะได้รับประมาณทั้ง 100,000 200,000 เต็มที่กับแฮร์รี่เคนแต่ถ้าแกเรตเบลเข้ามาแล้วรับประมาณ 300,000 เนี่ยอันเนี้ยอาจจะทำให้บรรยากาศภายในทีมเสียไปสปิริตภายในทีมเสียไปก็เป็นได้แต่บางทีก็ไม่แน่ครับที่แกเรตเบลพอคุยไปคุยมาเขาอาจจะลดหลั่นลงมาเหลือประมาณสัก 150,000 180,000 ก็ได้เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหรับแบบเหนาะๆรับแบบอื้อซ่ากับทางเรอัลมาดริดอยู่แล้วกินชาตินี้ก็ไม่หมดครับชาติหน้าก็คงไม่หมดเหมือนกันเพราะว่ารับเยอะมาก ก็ต้องมาดูว่าแกเรตเบลเนี่ยจะยอมหันค่าเหนื่อยมากมายขนาดนั้นหรือเปล่าประมาณสัก 70% นะครับไม่รู้ว่าเขาจะยอมหรือไม่ คือเลือกที่จะกลับมาอู่ข้าวอู่น้ำเก่าอย่างสเปอร์เข้ามาช่วยเหลือภารกิจที่โชเซ่ มูรินโญ่ต้องการที่จะพาสเปอร์เนี่ยกลับคืนสู่เวทีแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้ทีนี้มันมีอดีตกุนซือของสเปอร์นะครับนั่นก็คือแฮร์รี่เรดแนป ซึ่งแฮร์รี่เรดแนปครับก็ออกมา แนะนำโชเซ่ มูรินโญ่นะครับบอกว่าถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จในฤดูกาลที่จะถึงนี้คุณต้องมีนักเตะคุณภาพอย่างแกเรตเบล จ่าแฮร์รี่เขาบอกว่าเขามองภาพสเปอร์ในฤดูกาลถัดไปเอาไว้แบบนี้ครับโดยมีกองหน้าตัวเป้าคือแฮร์รี่เคนด้านซ้ายก็จะเป็นซงฮึงมินตรงกลางก็จะเป็นดาลิอาลีหรือจะเป็นโจวานนี่โลเซลโซก็ได้แต่ถ้าจะไม่ใช้โลเซลโซขยับดันขึ้นสูงโลเซลโซก็ขยับอยู่ข้างล่างนะครับแผงมิดฟิลด์ยืนคู่กับปีแอร์เอมิลฮอยเบิร์กแล้วก็จะมีแกเรตเบล เป็นปีกทางด้านขวาคอยเลี้ยงตัดเข้ากลางแล้วก็ตะบันด้วยเท้าซ้ายเป็นเท้าซ้ายเก่งของทางแกเรตเบลครับถ้ามันเป็นแบบนี้ทางจ่าแฮร์รี่บอกว่าจะเป็นภาพที่มันดุดันเกรี้ยวกราดมากและจะทำให้สเปอร์มีความน่ากลัวมากขึ้นในแผงตัวรุกครับโดยที่เขาบอกว่าถ้าเขาเป็นกุนซือสเปอร์เนี่ย เขาจะพยายามไปอ้อนวอนบอร์ดบริหารชุดนี้ให้ไปดึงตัวแกเรตเบลเข้ามาให้ได้แล้วเขาเชื่อมั่นว่าแกเรตเบลคนคนเดียวจะสามารถเปลี่ยนสถานการณ์ของสเปอร์จากเดิมนะครับที่ลุ้นเพียงแค่ฟุตบอลถ้วยกลับกลายเป็นสเปอร์ที่สามารถลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เลย มันจะเป็นภาพที่ทำให้แฮร์รี่เคนซนฮึงมิน เดลี่อาลีได้รับการ support มากยิ่งขึ้นคุณลองคิดดูนะครับการเล่นระหว่าง4คนนี้น่าจะเป็น4ประการที่จะทำให้เกมรุกของสเปอร์เนี่ยมีความน่ากลัวคูณ2เลยจากเดิมนะฮะ คือดูดีกว่าลูคัสมูราดูดีกว่าสตีเฟนเบิร์กไว ซึ่งผมก็เห็นด้วยคือถ้ามันเป็นไปได้สเปอร์ควรจะต้องเอาแกเรธเบลเข้ามา เป็นกำลังสำคัญในแดนหน้า เพราะมันจะช่วยให้สเปอร์เนี่ยกลับมาลงเล่นอย่างมีชีวิตชีวามากขึ้น แล้วแกเรธเบลเองนะครับก็รู้ทุกสิ่งทุกอย่างกับสเปอร์อยู่แล้ว และเขาก็สามารถที่จะเข้าแผนการเล่นของโชเซ่ มูรินโญ่ได้เลยครับนะฮะก็ลองดูว่าสเปอร์จะทำได้หรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆนอกจากแกเรธเบลแล้วสเปอร์ยังคงมีภารกิจในการไปหากองหน้าตัวเป้าอีกสักคนหนึ่งเข้ามาช่วยงานเคียงข้างแฮร์รี่เคนนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของเชลซีกันบ้างนะครับวันนี้ยังมีข่าว ที่เชลซีเนี่ยยังไม่ยอมแพ้นะครับในการไล่ล่าตัวดีแคนไรซ์ดาวเตะสารพัดประโยชน์ของเวสต์แฮมซึ่งเป็นอดีตเก่าของตัวเองด้วยโดยที่เชลซียังคงมีความต้องการจะได้ตัวทางดีแคนไรซ์มาร่วมทีมนะครับเพราะว่าอะไรดีแคนไรซ์เองก็เป็นหนึ่งนักเตะที่แฟรงค์แลมพาร์ดโปรดปรานอยู่แล้ว แล้วก็เป็นเด็กอังกฤษด้วยกำลังสดกำลังห้าวกำลังได้ที่เลย แล้วคุณลองคิดดูนะครับภาพที่ดีแคนไรซ์เนี่ย ย้ายจากการสวมเสื้อเวสต์แฮมมาอยู่ที่เชลซี แล้วได้ลงเล่นเคียงข้างนักเตะอย่างเอ็นโกโลกองเต้ เมสันเมาท์ฮาคิมซีเยกติโมแวร์เนอร์คายฮาแวสคริสเตียนพูลิซิส มาเตโอโควาซิสมันจะเป็นภาพที่สวยงามขนาดไหนแฟนบอลเชลซีใน Eka Channel ลองคิดกันดู คือก็ต้องบอกว่าเชลซีในปีนี้เป็นปีที่น่าสนใจมากๆ 5-6 แข้งที่เดินเข้ามาเรียบร้อยก่อนหน้านี้เนี่ยมันทำให้เชลซีเนี่ยแข็งโป๊กมากขึ้นเลยครับและสามารถจัดระบบการเล่นแบบอะไรได้หลากหลายทั้งหมดเลย 4-3-3 ก็ได้ 4-2-3-1 ก็ได้จะเป็นหลัง 3 ก็ได้เพราะว่ามันมีนักเตะกลุ่มที่สามารถที่จะพลิกแพลงในเรื่องของบทบาท เล่นแท็กติกที่มันหลากหลายขึ้น ชุดนี้สำหรับเชลซีเนี่ยมีโอกาสในการที่จะขึ้นไปท้าทายการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกร่วมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ลิเวอร์พูลครับ ซึ่งในมุมของบอลพนันถูกกฎหมายนะครับอัตราต่อรองเนี่ยยังมองว่าเชลซีมีโอกาสที่จะเป็นม้าเต็งตัวที่ 3 ที่จะก้าวขึ้นมา แล้วก็ทำให้ลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย มีอาการหนักอกหนักใจ เพียงแต่สำหรับผมเนี่ยผมยังมองว่ามันไม่ใช่แค่ นายประตูคนเดียวเท่านั้นที่ เชลซีกำลังลุ้นกันอยู่ว่าจะได้ตัวหรือไม่ตอนนี้ลุ้นกับเอดูอาร์เมนดี้นะครับนายประตูจากแรนส์แล้วก็ ซิโก้โรเมโรนะครับที่ล่าสุดเนี่ยทาง The Express นะครับสื่อดังของอังกฤษก็มีการรายงานว่าเชลซียังคงสนใจในตัวโรเมโรอยู่ด้วยแต่ผมยังมองว่าอีกหนึ่งตำแหน่งที่เชลซีควรจะต้องเอามาภายในซัมเมอร์นี้ ก็คือคนที่จะเข้ามาเล่นช่วยเกมรับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมแดนกลางก็ได้ถ้าหากคุณว่าจะไม่ซื้อตำแหน่งเซนเตอร์เนี่ยคุณก็ไปเอาเกมแดนกลางมา แล้ว ตลาดรอบนี้คนที่น่าสนใจที่สุดคือดีแคนไรซ์ครับเพราะว่าสามารถเติมเต็มในสิ่งที่แฟรงค์ แลมพาร์ดต้องการได้ คุณลองคิดดูนะครับถ้าดีแคนไรซ์เนี่ยสามารถย้ายมาอยู่ที่เดอะบริดจ์ได้เนี่ยและเขาลงเล่นเคียงข้างเอ็นโกโลกองเต้ มันจะมีกองกลางตัวรับชั้นดี ยืนผนึกกำลังอยู่หน้าคู่เซนเตอร์ ที่ยังไม่สมบูรณ์ 100% มีตีโก้ซินบามีอันโตนิโอรูดิเกอร์มีเคิร์สซูมามีเคสเซนเซน และถ้า หากวันใดวันหนึ่งเอ็นโกโลกองเต้ไม่อยู่ในสนาม เชลซีก็ยังมีดีแคนไรซ์ทำหน้าที่กองกลางตัวรับคอยปัดกวาดเช็ดถูสิ่งอันตรายที่เกิดขึ้น และเป็นตัวสกรีนลูกอันตรายนะครับก่อนที่จะทะลุไปถึงคู่เซนเตอร์ครับแต่ถ้าคุณไม่มีเอ็นโกโลกองเต้แล้วคุณไม่ได้ซื้อดีแคนไรซ์ คุณลองคิดดูนะครับแล้วถ้าคุณใช้ จอร์จินโญ่ยืนคู่กับมาเตโอโควาซิส มันจะเป็นภาพที่ไม่ค่อยอุ่นใจซะเลยทีเดียว หรือถ้าคุณอาจจะคิดได้ว่ามันมีบิลลี่กิลมอร์ไงพี่ กองกลางดาวรุ่งอีกคนนึงแต่บิลลี่กิลมอร์อายุ 18-19 เท่านั้น ยังคงดิบเกินไปยังต้องรอเวลาอีกสักระยะหนึ่ง ดังนั้นผมก็เชื่อว่าในส่วนตัวนะ ถ้าจะให้ดีเชลซีต้องได้ดีแคนไรซ์เข้ามาร่วมทีม อีกคนหนึ่งนอกเหนือจากผู้รักษาประตูที่คุณกำลังมองอยู่และถ้าแฟรงค์ ลัมพาร์ดได้ตัวตามที่ต้องการทั้งหมด ได้ไรซ์มาอีกคน หาสูตรที่จะเป็นทีเด็ดหาแท็กติกที่จะทำให้ทีมชุดนี้มีความกลมกล่อมและลงตัวให้เร็วที่สุด บอกเลยนะครับว่าเชลซีนี่แหละอันตรายมากๆนะฮะเนี่ยติดตามดูนะครับว่าเชลซีจะสามารถดีลเรื่องของดีแคนไรซ์ได้สำเร็จหรือเปล่านะครับรอลุ้นกันได้เพราะว่าอีกไม่ถึง4สัปดาห์สนุกแน่นอนแล้ว Eka Channel ก็จะมีการอัปเดตแล้วก็วิเคราะห์สถานการณ์ตลอดทุกๆวันยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันด้วยใครที่ยังไม่เคยกด subscribe ติดกระดิ่งยังไงก็รบกวนกดติดตามช่องทาง Eka Channel ช่องที่พูดถึงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกได้ทุกทีมนะครับเอาล่ะนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ